เยี่ยมมากเลยค่ะ เก่งเลยไม่ได้จับมือเลยนะ แต่แม่บอก teacher หลอด teacher คะ น้องเคทเคทไม่ได้ให้จับมือเลย น้องเคทเคททำเองเลยค่ะ ค่อยๆทำใช่ไหมคะ ให้มันอยู่ในเส้นนะคะ ให้มันอยู่ในเส้นนะคะอ๋อเก่งเลยเห็นไหมอ๋อ teacher หลอดสอนน้องเก่งเลยเห็นไหม เยี่ยมเลย นี่มันตัวอะไรคะ นี่มันตัวอะไรคะ
คุณครูทำไม่ได้เลยเนาะ
เหรอ นี่มันตัว
จับตาเพื่อน
ค่ะ นี่ตัวอะไรคะลูก
ตัวปูค่ะ
ตัวปูภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ crab เก่งมาก สวยมากเลย เก่งเลยแม่ปูก็เดินทางลงไปหาลูกปูนะคะ แม่ปูก็เดินทางลงไปหาลูกปูนะคะ ซิกแซกนะคะ ใช่ค่ะ ลากลงไปเลยค่ะ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอเค นี่ไงคะ ตรงนี้ไงคะ ใช่ ใช่ค่ะ ตรงนี้ด้วย เก่งมากค่อยๆทำ เยี่ยมค่ะ ซิกแซก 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 อ๋อ นี่ไงคะ ฝั่งนี้อีกไงคะ
แม่จ๋า
จ๋า อีกฝั่งหนึ่งก็ไปถึงลูกปูแล้วค่ะ เอ้ย เอาอย่างนี้สิคะ ทางนี้สิคะ ทางนี้สิคะ ลากชึดๆทางนี้สิคะ อ๋อ เสร็จแล้วยัง ใช่ ลากลงมาอย่างนั้นละค่ะ เยี่ยมเลย โอ้โห เบาๆค่ะ อย่าให้ออกนอกเส้นปะค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เย
แม่ทำลูกปูให้หน่อย
้ โอเค เดี๋ยวแม่ทำลูกปูให้นะคะ ไหนโชว์ผลงาน ไหนโชว์ผลงานสิ โอ้โห ไหนคะ โอ้โห อันนี้ใครทำ อันนี้ใครทำคะ
หนู
หนูคือน้องอะไรคะ
ค่ะ
น้องเคเคยิ้มสวยหน่อยค่ะ teacher คะ บอก teacher ด้วย
ใช่ค่ะ
น้องเคสทำเสร็จแล้วค่ะ
ไม่ใช่แต่นี้ทำไม่ติดค่ะ
ยังทำไม่เสร็จเหรอคะ เหลืออะไรคะ
คือลูกปูค่ะ
อ๋อ เหลือลูกปูนะคะ โอเค ยิ้มหน่อย เยี่ยมเลยค่ะ
หนู